ขั้นตอนที่ 4 คือวางตำแหน่งคิ้วกันสาด ลองแนบกันสาดกับขอบประตูทั้ง 4 บาน เพื่อดูว่ามุมและแนวตรงหรือไม่ เมื่อแน่ใจว่าแนวถูกต้อง ค่อยๆเริ่มติดตั้ง โดยลอกเทปกาวที่อยู่บนคิ้วกันสาดทีละนิด แนะนำให้ลอกครึ่งเดียวก่อน แนบกันสาดเข้ากับขอบประตูตามแนวที่วางไว้ เมื่อแน่ใจแล้วให้ทำการลอกเทปกาวออก และทำการกดชิ้นงานให้แน่นเพื่อให้เทปกาวยึดติดได้ดี ทำซ้ำในประตูแต่ละบานจนครบ ขั้นตอนที่ 5 คือการตรวจสอบความแน่นหนา และแนวของคิ้วกันสาดว่าติดตรงหรือไม่และทำความสะอาดคราบกาวส่วนเกินหรือสิ่งสกปรกต่างๆ หลังการติดตั้ง ข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรเปิดปิดกระจกในช่วง 24 ชั่วโมงแรกหลังการติดตั้งเพื่อให้การเซ็ตตัวเต็มที่ หลีกเลี่ยงการล้างรถหรือโดนน้ำแรงๆภายใน 24-48 ชั่วโมงแรก ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ